เอาตัวจำเลยที่อยู่ชั้นสิบสี่เข้าคุกหรือไม่ พอไปสัมภาษณ์จำเลยสัมภาษณ์ทนายโอ้ยเราไม่รู้จะกังวลเลยครับ เราไม่รู้สึกกังวลเลยเพราะเราป่วยจริงอืมนะครับ ไม่ได้รู้สึกกังวลเลยแสดงให้เห็นว่าจำเลยคนนี้มีความมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าไม่มีใครทำอะไรกูได้ นะจะด้วยเหตุผลว่าหนึ่งไม่ได้กระทำความผิดป่วยจริง นะเส้นสายใหญ่เตอร่ำรวยหรือแขวนพระดี หรือลูกพี่ดีอะไรเราไม่ทราบ จำเลยมีความมั่นใจโอ้ไม่ต้องกังวลครับนักข่าวถามวิตกกังวลไหมไม่ครับไม่ต้องมาวิตกกังวลแทนผมเลยครับ อ่ามั่นใจครับทั้งตัวจำเลยทนายความมั่นใจครับแสดงให้เห็นว่าอะไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ กูรอด ไม่มีใครในประเทศนี้ทำอะไรกูได้ เออนะครับ นะไม่มีไม่มีอะไรทำอะไรกูได้เพราะกูมั่นใจฮะถ้าเป็นผมนะผมเจอคดีแบบจำเลยไอ้ชั้นสิบสี่เนี่ยผมก็นอนไม่หลับหรอกแม่งไม่รู้กูจะต้องเข้าคุกไหมสมมติเราเป็นชาวบ้านธรรมดานะศาลเขาตัดสินให้ไปนอนอยู่ในเรือนจำมาเสือกไปนอนอยู่โรงพยาบาลเนี่ยมันก็ไม่ใช่ไม่ใช่เรือนจำอยู่แล้ว ใครเรียนกฎหมายมาหรือไม่เรียนแค่นักโทษติดคุกมันก็รู้แล้วเฮ้ยพอศาลจำคุกเสร็จอ่าก็ไปบอกผู้บัญชาการเรือนจำเฮ้ยกูขอไปนอนบ้านเมียได้ไหม ไปนอนโรงพยาบาลนั้นลอยนอนบ้านเพื่อนได้ไหมอย่างนี้เขาไม่เรียกว่าการลงโทษ อันนี้เขาเรียกว่าการปูนบำเหน็จ นะนะครับ อืมนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยบ้านเมืองเราแม่ก็มีหลายมาตรฐานก็เหลือแต่ศาลฎีกาเท่านั้นนะเดือนเดือนเดือนมิถุนาดูว่าจะเอาไอ้คนที่ไปนอนชั้นสี่เข้าคุกได้หรือไม่มันป่วยจริงป่วยป่วยทิพย์ เราจะได้รู้สักที นะ พี่น้องประชาชนว่าไงล่ะสิ่งที่จารย์เดว่า คือบ้านเมืองแม่งเป็นอย่างเงี้ยเออ นะพี่น้องว่าไงครับ นะก็ให้ความรู้ให้อะไรกันเต็มเหนียวไปเลยพี่นะครับพี่เดก็ ให้ความรู้กันนะฮะ นะครับก็อยากให้ พี่น้องประชาชนเนี่ยได้ตาสว่าง อืมได้ตาสว่างนะอืม นะครับพูดได้ ถูกใจมากครับอาจารย์วันนี้ก็พูดตรงไปตรงมา จะไปกลัวไปเกรงมาอะไร ถึงแม้มันจะมี ไอ โอ ปฏิบัติการมาก่อกวนอะไรบ้างครับปล่อยๆมันเราไม่ต้องไปอ่านไปพบไปเห็นคือบ้านเมืองมันต้องมีคนกล้าพูด ไม่ใช่มีแต่รับจ้างเชียร์รับจ้างเฉลี่ยอะไรเงี้ยบ้านเมืองแม่งได้ประโยชน์อะไรบ้านเมืองจะชิบหายอยู่แล้วตอนนี้เศรษฐกิจก็แย่ ทุกอย่างแย่หมดแต่รัฐบาลบอกโอ้ยเศรษฐกิจดีดีอะไรจะตายห่ากันหมดแล้ว โครงการก็ออกทุกวันครับ ตอนหาเสียงก็เป็นร้อยโครงการแถลงนโยบายอีกเป็นร้อย ไอ้ของเก่าแม่งยังไม่เคยทำเลยวันๆมีแต่ของใหม่ครับจะทำนู่นทำนี่อะไรต่างๆไอ้ที่หาเสียงแม่งยังไม่ทำเลย นะครับนี่ล่าสุดบอกอะไรเนี่ย จะซื้อหนี้จาก ธนาคารมาบริหารเองล่าสุดเมื่อข่าวเมื่อเมื่อเช้าไปดูบอกแล้วยกเลิกแล้วไปไม่ไหวแล้วคือแม่งวันๆแม่งคิดโครงการเป็นวันๆเลยรัฐบาลคนนี้คิดวันวันเป็นรายวัน คิดโครงการเป็นรายวันเลย ตื่นขึ้นมาแม่งก็คิดแล้วเดี๋ยวทำนู่นทำนี่แต่แม่งไม่สำเร็จสักอย่าง และไอ้ที่หาเสียงไว้มึงไม่ทำเลยไอ้ที่แถลงนโยบายก็ไม่ทำพอฝ่ายค้านไปถามก็ไปไง หาว่าอะไรเตะตัดขาถ่วงความเจริญมองโลกในแง่ร้ายด่าอย่างเดียว นะครับ ทั้งๆที่เขาถามว่าเอ้ามึงหาเสียงไว้มึงแถลงนโยบาย อ่ะแล้วทำไมมึงไม่ทำอ่ะและสิ่งที่มึงทำนี่คือเรื่องที่มึงไม่ได้หาเสียงมึงคิดเป็นรายวันเลยเดี๋ยวกูจะทำนั่นทำนี่อะไรต่างๆเยอะแยะซอฟต์พาวเวอร์ไปไหนแล้วตอนนี้ ซอฟต์พาวเวอร์ผ้าขาวม้าไปไหนนะ ผ้าขาวม้าไปไหนซอฟต์พาวเวอร์ไหนนะผมไปต่างประเทศไปนิวยอร์กไปอังกฤษไปฝรั่งเศสไปจีนไปฮ่องกงไปสิงคโปร์ผมไม่เคยเห็นมีผลิตภัณฑ์ของไทยเลยมีแต่ละหลุยส์วิกตอง กุชชี่ โค้ช สินค้าไทยแม่งไม่มีเลยไปตามสนามบินแสดงให้เห็นว่าอะไรซอฟต์พาวเวอร์ไทยไม่มีไม่มีอยู่จริงแม่งมีแต่ลมปาก หลอกลวงประชาชนไปวันๆนะครับไม่มีอะไรเลยผมไปต่างประเทศบ่อยเกือบทุกเดือน นี่เดี๋ยวว่าจะไปออสเตรเลียไป ประเทศต่างๆเนี่ย เนี่ยเอเชียอะไรต่างๆจะไปอินโดนีเซียมาเลเซียจะไปอยู่พอดีแม่งป่วยไปไม่ไหว นะครับไม่มีหาเลยเลย ซอฟต์พาวเวอร์ในต่างประเทศไม่มีสินค้าไทยไปห้างดังๆไปอะไรไปนิวยอร์กก็ไม่เห็นมีสินค้าไทย นะครับนะไม่เห็นมีสินค้าไทยฮ่องกงอะไรไม่มีเลย นะครับแสดงให้เห็นว่าไม่มีซอฟต์พาวเวอร์ไม่มีน้ำลายพูดไปเรื่อย นะครับแล้ววันๆก็เน้นอย่างเดียว Entertainment Complex นะเอ่อ Entertainment Complex ทั้งๆที่ไม่ได้หาเสียงไว้ นโยบายก็ไม่มี นะแต่ผลประโยชน์มันเยอะ มูลค่าหลายแสนล้านไม่รู้ว่าใครแม่งจะได้ประโยชน์บ้าง นะสร้างคาสิโนแห่งแรกในประเทศไทยเสรีนะเอ่อโดยอ้างการท่องเที่ยว ศูนย์ประชุมโรงแรมบังหน้าอ้างว่าคาสิโนเป็นแค่สิบเปอร์เซ็นต์ นะแต่จริงๆก็คืออะไรต้องการให้คนมาเล่นไฮโลเนี่ย เล่นการพนันเนี่ยแต่ว่ามันก็จะมีบังหน้าเป็นโรงโรงโรงแรม นะครับนะก็จะเร่งรัดเนี่ยจะเอาให้ได้ ทั้งๆที่บ้านเมืองแม่งจะชิบหายแล้วมันยังไม่แก้ปัญหาเลยอืม นะครับ นะครับ แต่นะครับพี่เดก็ให้ความรู้กันทุกวันนะ นะครับก็หวังว่าเนี่ยรัฐบาลจะทำอะไรต่างๆที่หาเสียงไว้บ้าง นะไอ้ที่โกหกอะไรต่างๆไว้เนี่ยมันไปไปดูสิทำอะไรบ้างขนาดนายกยังไม่ค่อยใส่ผ้าไทยเลยใส่แต่อะไรหลุยส์วิกตอง ใส่ชาแนลใส่นาฬิกาปาเต๊ะเออนะใส่แต่ไอ้ของแพงๆอ่ะ ต้มหุงต้มหูอะไรแพงๆนาฬิกาแพงๆนะริชาร์ดมิลอะไรต่างๆนะครับยังไม่เห็นใส่ของไทยเลยเสื้อผ้าของไทยมีไหมใส่แต่ละชุดแต่อะไรอ่ะเป็นแสนเป็นล้านอ่ะ เพราะฉะนั้นนายกต้องเริ่มตั้งแต่เนี่ยใส่ผ้าขาวม้าไปไปทำงานอ่ะ เออนะไปไปทำงานก็นุ่งผ้าขาวม้าไปเลย นะนุ่งผ้าถุงอะไรไปนะครับ อืม นะครับวันนี้ก็ฝากฝากนะครับ ว่าไอ้สิ่งที่หาเสียงว่าช่วยทำด้วย นะเออก็ยินดีเจ้าเจ้าสัวติดคุกนะบุกรุกป่าเนี่ยผมยินดีเลย อืม และเรื่องชั้นสิบสี่เนี่ยนะครับผมก็ยังมีความหวังว่า จะสามารถเอาจำเลยเข้าไปติดคุกได้ ก็ภาวนานะศาลยังไงไงก็พาจำเลยไปติดคุกหน่อยอย่างน้อยๆทำผิดทุจริตทั้งสามสี่คดีติดคุกสักวันก็ยังดี นะเอาเจ้าสัวไปติดคุกนะ เจ้าสัวแดกเสือดำก็ติดคุกไปแล้วเจ้าเสือไอ้เนสกาแฟไอ้ที่อะไรเนี่ย เอ่ออะไรวะเขาเรียกอะไรบุกรุกป่านี่ก็ติดคุกไปแล้วยี่สิบสี่ปีเอาเจ้าสัวเจ้าของพรรคการเมืองมาหน่อยติดคุกหน่อย เอาติดคุกบ้างทำผิดต้องติดคุกบ้างไม่ใช่ว่าไปนอนโรงพยาบาล อ่านะครับจุกรู อ่าซอฟต์พาวเวอร์ห้าพันล้านงบประมาณได้อะไรบ้างครับแต่กูก็ไม่รู้เหมือนกัน ฝากด้วยนะครับ นะนะครับอืมอืม ว่ากันไป อืม ว่ากันไปนะครับ อืม ว่ากันไปว่ากันไปนะครับอืมอืมมีอะไรบ้างครับเนี่ย เอ่อสน.รัตนาธิเบศร ขาดแคลนพนักงานสอบสวน นะครับจังหวัดนนท์นะป่วยซึมเศร้า ใครแม่งอยากจะเป็นตำรวจเป็นพนักงานสอบสวนมันไม่ก้าวหน้า ตำรวจเขาบอกเป็นพนักงานสอบสวนก็คือลูกเมียน้อยสำนักงานตำรวจแห่งชาติไม่ให้ราคาความสำคัญฝากผบตรไปแก้ไขนะ พนักงานสอบสวนนี่เป็นอาชีพที่แม่งไม่มีอนาคตเลยอ่ะ อ่าไม่มีอนาคตไม่มีใครอยากเป็นแล้วมันไม่ก้าวหน้า กี่ปีกี่ชาติแม่งก็เหมือนเดิมร้อยเอกก็ร้อยเอกสิบปียี่สิบปีก็เหมือนเดิม เป็นอาชีพที่ ไม่มีความก้าวหน้า นะ นะครับไม่มีความก้าวหน้า อืม อืมเข้าใจนะ เออ เออ มีอะไรบ้างครับ ความก้าวหน้าอะไรไม่มี อืม อืม มีอะไรบ้างครับ อืม อืม นะครับมีอะไรที่น่าสนใจนะครับ เนี่ยพนักงานสอบสวนนาธิเบศไม่มีใครอยากทำแล้ว อาชีพพนักงานสอบสวนเป็นอาชีพที่แบบ นะไม่มีอนาคต อืม น้องสายสกอตโดนฟ้องเหรือครับ ไม่ทราบเลยโดนฟ้องอะไรหมิ่นประมาทนี่ไง โดนฟ้องก็สู้คดีไปแค่โดนฟ้องยังสามารถต่อสู้คดีได้ไม่ต้องกลัวนะครับ นะครับนะ อืม อืมเอ่อ ทนายตั้มไปถึงไหนทนายตั้มก็อยู่ในคุกนี่ นะครับปีหน้าก็จะมีการเริ่มสืบพยงพยานกัน อืมนะครับอืม นะฮะ มีอะไรที่น่าสนใจครับ อืม อืมมีอะไรบ้างครับอืม เนี่ยทำไปทำมาแต่ละคดีแต่อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย ผู้เสียหายคดีหอพักย่านรังสิตถูกทำร้ายยึดของ ขอบคุณนักข่าว นะช่วยตามคดีจนมีความคืบหน้าหลังพบผู้เสียหายมีหลายราย เนี่ยมันกลายเป็นว่าเออประชาชนก็เดือดร้อนเป็นหน้าที่ตำรวจต้องช่วยเขานะแม่งต้องมาให้อินฟูต้องให้นักข่าวช่วยต้องให้พิธีกรด่า ประจานไม่ด่าแม่งก็ไม่ทำ เนี่ยคือสังคมไทยไม่เป็นอย่างเงี้ยตำรวจประเทศไทยบางคนบางท่านนะ อืม อืมก็ไม่รู้จะว่ายังไงนะ เนี่ยประเทศเรามันเป็นอย่างเงี้ย คนก็ถึงไม่เชื่อตำรวจไม่เชื่อหน่วยงานราชการ ก็ต้องไปเชื่อไอ้พวก เชื่อนักข่าวเชื่อใครแต่ใครอืม อืม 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 มีอะไรบ้างครับที่น่าสนใจนะถามมาอยากถามอะไรครับ อ่าถามได้เลยครับ อืมใครอยาก